พิเศษน้องวุฒิด้วยนะครับ น้องวุฒิขอเพลงนี้น้องวุฒิขอ กำแพงสูงเพียงฟ้าลีลาวดีอายความบ่ไหว
เรวตาอย่าเฝ้าถอดใจอยากปานใดสองเฮาก้าวมา
ลาคำเอ้ยแม่น้องบ่ฮักอายเลยโดนกัน
มีน้องอยู่เคียงข้างหากมันสิไว้วันเฮ็ดหยังน้อย
บุญอายบ่ถึงสองเฮาต่างกันสายเน้นปันลุน
อายอย่าถอยสู้ไปให้สุดน้องสิคอยอยู่ส่งแหงใจ
อายบ่สู้เขาคนที่แม่เจ้าหมายตาเอาไว้
เอากะสร้างแม่โอ้อายแค่ทำไมกะน้องมีใจให้อายผู้เดียว
น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือขวา
น้องสิพาไหลเดียบเราฟังทางแท้สยางอีหยังบ่เกี่ยว
ง แม่เจ้าไล่อายนี
สิหอ่บผ้าตามสุดฟ้าเขาเขียว
ไอายสิไปมองคนบ่เที่ยว
ลี อยู่ลืมได้สิซอกหา จนพอ กำแพงชนชั้นกันหักสองเฮาอดเอาเด้ออาย
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจแต่บุญหากอายบ่สมเจ้า ดอกนอ
มีแต่สิไป เรียกว่าปัจจัยมันหักแล้วแม่นบ่
หากเปิดใจบ่มีหยังทอ น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือขวาง
น้องสิพาลอยเลี้ยวเราฟังหากแท้สยามอีหยังบ่เกี่ยว
แม่เจ้าไล่อายนี
สิหอบ่ผ้าตามสุดฟ้าเขาเขียว
ไอสิไปมองคนบ่เที่ยว
ลี อยู่ลืมได้สิซอกหา จนพอ กำแพงชนชั้นกัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอี่ยมละออซาว Power Tech จำกัดนะคะ A S Power Tech ค่ะ วันนี้นะหนูมาส่งชุดสองคูณสองนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเป็นขยับเป็นสี่คูณสี่ได้สบายเลย ชุดนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสองคูณสองแต่รับงานได้เลยนะคะ คืออย่าพูดถึงคาราโอเกะเหลือเฟือมากๆนะคะ เดี๋ยวชุดนี้ลูกค้าจะไปรับงานนะคะ มีดนตรีหมดโควิดนะ อันนี้หนูมาส่งที่ประชาอุทิศ สามสิบสาม นะคะ ลูกค้ามาส่งที่บ้านลูกค้าอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ขออภัย ชุดนี้บอกราคาไปเลยนะคะ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลดแล้วเยอะมากนะคะ โปรโควิดหนาแน่นมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตู้กับชุดเครื่องเสียงมีอะไรบ้างจ้าโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดนี้ราคา ห้าหมื่น กว่าได้อะไรบ้าง เข้ามาดูใกล้ๆค่ะ ตัวนี้นะย้ำเลยว่าใช้ไม้อัดตาภูเขาทั้งใบทุกใบทั้งส่วนนะคะ ไม่แทรกไม้อัดธรรมดาเลยนะ ตัวนี้เป็นตู้แขวน สิบสอง นิ้วนะคะ รุ่น วี เอส แอล ใส่ดอกนินดำ ใส่ไดไฟเตอร์ ซี ซี เอ ปาก แล้วก็ network กลางแหลมนะคะ ตัวนี้ใบละ ห้าพัน นะ คุ้มมากๆ ตะแกรงเหล็กอะไรเหล็กหมดเลยนะคะ ชุดแขวนเหล็ก ส่วนเบสนะคะ ก็จัดไปให้ สิบแปด เค ดับเบิลยู หนึ่งแปดหนึ่ง ค่ะ ตัวนี้นะจะมี port ลมซ้ายขวา สัญลักษณ์สีส้มก็คือเป็น เป็นบอกว่า port ลมอยู่ฝั่งนี้นะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานภายในแนะนำให้เอา port ลมอยู่ข้างใน ถ้าใช้งานภายนอกอยากให้เสียงกระจาย แนะนำให้เอา port ลมอยู่ข้างนอกซ้ายขวา มีลูกเล่นมากๆใบนี้ เค ดับเบิลยู หนึ่งแปดหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ใส่ดอกของที่ร้านเองโครงหล่อไว้ สี่ นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ใบละ หกพันสองร้อย ด้านหลังนะคะ มาดูกัน ดูงานสีนะคะ เนียนกริบหนาๆนะคะ ยกลงไม่มีเป็นรอยนะคะ ด้านหลังก็คือเป็นเพจหลบฝน แล้วก็ข้างบนของตู้แขวน สาม จุดตัวนี้นะคะ เป็นแบบแขวน สาม จุดนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เทิร์นแบบนี้สามารถแขวน กับลอกได้สวยๆเลยนะ อนาคตชุดนี้แน่นอนลูกค้าจะเพิ่มเป็น สี่คูณสี่ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าชุดเครื่องเสียงมีอะไรกันบ้างนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้นะเป็นมิกเซอร์นะ Soundbase เอ็ม จี พี หก เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้รองรับบลูทูธกับ ยู เอส บี สายสัญญาณแล้วก็แถมสาย phone ให้ด้วย ตัวนี้นะคะจะมีติดป้าย ถ้าลูกค้าแบบ ซื้อออนไลน์ไปต่อสายไม่เป็นเราก็จะมีติดป้ายไว้ให้นะคะ แล้วก็ใครจัดชุดเครื่องเสียงกับเราเนี่ยส่งได้ทั่วประเทศเลย ถ้าถ้าใช้งานไม่เป็นหนูมีคลิปวิดีโอส่งให้แยกต่างหากเป็นชุดๆไปนะคะ แล้วก็เป็นเบรกเกอร์ค่ะ ตัวนี้จำเป็นมากๆนะคะ ก็อย่าพึ่งลูกก็ก็ก็ อันนี้คือหมานะคะ หมาของของลูกค้านะคะ ตัวใหญ่มากนะ
โตโตโต้ไม่ใช่โตโต้มานี่โตโต้
ตัวนี้นะคะเป็นเบรกเกอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีรีเลย์ สี่สิบ แอมป์นะคะ เหมาะกับใช้ power นะ เสียบช่อง เจ็ด กับช่อง แปด นะคะ ตัวนี้จะมีหลบรีเลย์เปิด หนึ่งถึงแปด ปิด แปดถึงหนึ่ง นะคะ จะมีระบบหน่วงเวลาเหมาะกับงานเครื่องเสียงมากๆ แล้วก็ไมค์ที่ใช้ค่ะ เป็นโปรโลเทคนะ ตองเจ็ด Mark T นะคะ ตัวนี้จะมีไมค์สองตัวนะคะแล้วก็เป็นคอสสองทางนะ ตัวนี้ของเราขายดี เพราะว่าข้างในเราโมมาให้อย่างดีนะ แล้วก็ power ค่ะ เอฟ บี สองพันสี่ ค่ะ ตัวนี้นะจะใช้แท่นเดียวไปก่อนนะคะ เพราะว่าอนาคต หมดโควิดนะคะ ลูกค้าก็จะเพิ่ม power นะ ตัวนี้ หมื่นเก้า เอ้ย หมื่นสามพันเก้าร้อย นะคะ มากับ rack compact สิบ ยู มีฝาปิดหน้าหลังนะ ที่เห็นโล่งๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ ลูกค้าจะเพิ่ม power อีกแท่นหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าอันนี้ใช้แท่นเดียวค่ะ เบสกับกลางคนละฝั่งนะ ถ้าอนาคตหมดโควิดเมื่อไหร่จัดแน่นอน สี่คูณสี่ นะคะ เพิ่ม power อีกแท่นเดียวใช้ ที พันสอง ขับได้เลยค่ะ เพิ่มอีก เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็เพิ่มตู้อีก สองคูณสอง นะ จะเห็นได้ว่าชุดนี้สามารถขยับเป็น สี่คูณสี่ ได้สบายเลย เพราะว่า power ก็รองรับอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากให้จัดชุดตามสั่งตามงบตามใจตามเทศกาลตามที่อยู่อาศัยหรือว่าตามสถานการณ์ Lockdown มันเหงานะคะ จัดได้เลยเราจัดชุดให้ตามสั่งตามงบเลยนะคะ ชุดนี้อย่างที่บอกไปราคาข้างต้นนะคะ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็ฝากด้วยเดี๋ยวข้างบ้านได้ยินเดี๋ยวซื้อตามนะคะ เมื่อกี้ข้างบ้านก็มา มา มาเต้นด้วยนะคะ ก็ ฝากติดตามด้วยถ้าใครสนใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะคะ ยังไงสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หก หรือว่า ไลน์ at A S PowerTech นะคะ แคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ตู้ลำโพงเอี่ยมละออค่ะ เราลงทุกวันนะคะ กดไลค์ให้ทันเลยนะ โรงงานของเราอยู่บางแคกทม ส่งได้ทั่วประเทศไทย พม่า กัมพูชา และลาวนะคะ ส่งได้หมดเลย ขอให้สั่งนะคะ ใครสั่งช่วงนี้โปรลดเยอะมากๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะ ชุดนี้เหมาะมาก ขยับเป็น สี่คูณสี่ ได้เลยนะคะ